จะเป็นการทดสอบครับหรือว่าทดลอง อัดฟางครั้งแรกครับของรถอัดฟางน้องสายันนะครับพี่น้อง ครั้งแรกเลยครับยังไม่ได้ลองเลยนะ ก็
ตัวช่วยเสริมก่อน โอ้วันนี้จะลองครั้งแรกค่ะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ อันนี้ไปกลับรถก่อนค่ะ <laughs> เพราะว่า ส่วนฟางก็เป็นฟาง ที่อัดไว้ให้วัวนี่แหละค่ะแล้วก็พากันเอามา วัว โอ้ มืดตึ๊บ แล้วก็ถอยไปเหยียบมอไซค์เจ้าของ
อาจจะมืดนะครับน้องเพราะว่าดึกแล้วครับ ก็ลองกลางดึกนี่นะครับ
เราต้องถอดตรงไหนดีวะ ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีลองกลาง อ๋อ พอดี
แต่ฟางเนี่ยยังไม่ได้ทำเลย ให้น้องใช้เป็น
ช็อปยิงลมสั่งยังมาไม่ถึงค่ะก็เลยใช้ เป็นตัวน็อต เป็นตัวน็อตแบบ ดึงเอานะคะ
ไม่ลอง
โอ้ อันนี้เขาใช้เป็นแบบนี้เอาก่อนค่ะพอดี ช็อปยิงลมที่สั่งมันมาถึงวันเสาร์ค่ะ เพราะว่าของจะถึงวันเสาร์ค่ะ ก็เลยตอนนี้ทำใช้แบบนี้ชั่วคราวไปก่อนนะ นี่ถ้าแฟดทุกคนช่วยกันมันก็สว่างอยู่นะภาพอะ <laughs> โอ้ โอ้คุณ ฟังหนาไปนะเนี่ย โอ้ อันนี้คือเราลองก่อนค่ะ ถ้าคือ ตรงไหนที่ว่ามันขัดข้องหรือมันยังไม่ perfect 100% เราก็ คือเราจะได้แก้ไขก่อนที่ว่าเราจะไปลงงานจริงค่ะ โอ้สายันวางถึงพื้นโพดไหม ปัญหาตอนนี้ก็คือ ปากมันติด ยังติดอยู่ค่ะ คือ คอมันก็โซ่คอมันจะปั่นเร็วกว่าตู้ค่ะ ตู้มันจะปั่นช้า พอมันปั่นเร็วปุ๊บฟางมันก็เข้าไม่ทันนะคะ
มันไวไป
คอไวไปเนาะ
ครับไวไป
แล้วมันม้วนออกคืน
ใช่ใช่
ครั้งแรกครับครั้งแรก
คอไวคอไว
ครับ
คอไว
แต่ติด
เป็นครั้งแรกครับผมที่ได้ลองนะครับ
แต่ว่าคือชุดมัดนี่ ใช้งานปกติเนาะ
มัดแล้วมัดแล้วมัดแล้ว
ครับมัดแล้ว มัดตั้งสองรอบ
มัดแล้ว
นะครับ
อืม
ก็เหลือแค่ฟางมันหมดแล้วมันถ้ามีฟางมาอีกมันก็ติดตัวนี้ออกไปใช่ไหม
ใช่
ครับ
แต่
โอ้ถ้าคอไม่ติดคอนะไหลมานี่อัดตับอัดตับเลยนะ
ครับ
นี่เราใส่ฟางหนาได้แล้วเนาะ
เนาะฟางหนาเกินเนาะ
หนา
หนูบอกแล้วว่าหนาไป
แต่หนาไม่เป็นไรแล้วเงี้ยดีแล้ว
ดีแล้วจะได้รู้ว่าเจอฟางหนาฟางบางจะได้
ครับ นั่นแหละเจอเอาแต่ฟางบางมาใส่ก็บอกผ่านผ่านผ่าน
ใช่ อืม
ครับพอเจอฟางหนาจริงก็ไม่ผ่าน อันนี้มันใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวต้องตั้งหมุนตัวนี้ใช่ไหม
นี่
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวพี่มันเกี่ยวกับว่ามันถ้ามันโกยฟางมาฝั่งนี้เยอะมันก็
อืม
ไอ้ฝั่งนี้ก็จะใหญ่ฝั่งนี้ก็จะเล็กต้องปรับขานู่นถอยไปหลังนิดนึง
อ๋อ อืม อืม ทีนี้ก็เจอปัญหาเรื่องคอก่อนเนาะ คอต้องทดรอบใหม่ไหมหรือว่ายังไง
น่าจะทดรอบใหม่ดีกว่า ดึงนี้ไว้ก่อน
เป็นยัง
นี่ เชือกหย่อนไม่หย่อนมาเกี่ยวกับนี่ด้วย
อืม
รัดนี่ไว้ติดติด
แต่ชุดมัดก็มัดแล้วเนาะ
อืม
ครับมัดดีแล้ว
มัดอยู่
ใช้ได้ครับใช้ได้พี่น้อง
ตัด
โอ้ตื่นเต้นกันมากเลยครับผมครั้งแรกครับครั้งแรก
ดี แต่ชุดมัดดีนะพี่
ชุดวัดดีเลยเนาะ
นี่มัดนี่ไว้นี่
โอ้โห
แต่เชือกเสมอกันนี่โอเคเลย
ครับ
สองข้างเลย
ให้แต่มัดเสมอกันเนาะ
ครับ
อืมมันก็มัดเสมอกันอยู่ดิ อืม
เหมือนกันเลย
เนี่ยสำคัญคือฟางมันเนาะ มันต้องช้ากว่านี้ใช่ไหมมันถึงจะเข้าดีสายัน
กับคอมันต้องช้ากว่านี้หนึ่งพี่
อืม
ช้าเลยช้ากว่าประมาณ2 เท่า
อ๋อคือพอช้ามันก็มา
ครับมาแล้วก็ขับอันนี้ก็โกยเข้าไปเลย
มันจะพอดีเลย อืม
ไม่ถ้าเราเบาเครื่องกว่านี้มันก็จะช้ากว่านี้แหละ
อืมแต่ว่าต้องตั้งรอบให้มันช้ากว่านี้หน่อยเนาะ
ครับ
ต้องทดบุเรใหม่
มันซ่ากันนี่
โค
นี่ต้องเติมลิ้นมาวันนี้
เติมนิดหน่อยใช่ไหมไม่ให้มันพันเราใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้พัน
มันไม่ได้พันหรอกพี่แต่ว่ามันแค่นี่เฉยมันกองไว้
ใจมันโค
ครับอันนี้ลงอันนี้ดันอันนี้ลงอันนี้
อืม
ก็เลยเสริมมาตรงนี้ก็ดี
นี่แหละการทดลองก่อนออกงานจริงนะมันทำให้เรารู้จุด
ถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้นะจริงๆอ่ะว่ามัน
เราไม่รู้จุด
นะ
ส่วนตัวนี้ ยังไงเอาออกไหม
ตัวนี้เดี๋ยว
ทำ
กลับดูคอยดูก่อน
ติดมือไว้
ตัดตรงตรง
เป็นแผ่นเทียมใหญ่มือมา
แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยติดด้วยหรอก ฝั่งนี้ไม่ค่อย
มันห่างไหม
แต่ฝั่งนู้น จะติดอยู่นี่หน่อย ก็พอรู้สาเหตุแล้วครับตอนนี้ เราจะได้
เดี๋ยววันจะแก้ปัญหาวันพอวันเสร็จพอเดียวเสร็จ
แก้ไขกันต่อไป
ต้องถอดมาเลยตัวนี้กับตัวนี้
นะ
นี่ขยาย
จะไม่ต้องทดมาเลยนะ
ข้างในนี่จะยกเท้านั่น เท้าปั๊ม
โอ้
แล้วทดตรงนี้จะง่ายกว่า ตรงนี้
ตัว แต่รอบตู้นี่ ปกติเนาะ
กับรอบตู้ปกติ ไม่ว่าเราเร่งเครื่องเร็วมันแล้ว
เอาแล้วถ้าเราทดตัวเนี้ย
ครับทดให้มันใหญ่อะ
ให้มันใหญ่กว่านี้
มันใหญ่มันก็จะไปยุ่งกับตัวข้างใน ตัวหน้าก็จะเร็ว เร็ว
แสดงว่าตู้อัดกับตัวนี้ให้มันสัมพันธ์กันใช่ไหมให้มันช้ากว่านี้หน่อยเหรอ
ครับช้าแล้วนี่ นี่เราก็ ตัวตะเลียมาเลยตัวนี้
อ๋อทดแค่โมเลตัวนั้น
ครับตัวขับตัวนั้นจบเลย
อ๋อ
มัน
เราหลักนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับชุดปั๊มเลยเนาะ
ครับ
มันเกี่ยวกับชุดโมเล่ตัวข้างใน
โมเลที่มาฉุดมาหาชุดคอนะ ทดตัวเดียว
ไปตัดออกแล้วก็ ใส่ มาเลยตัวน้อยไม่ค่อยใหญ่มาก
ถ้ามันวิ่
เราจะต้องตัดตามที่สายันคิดไว้แต่ก่อนเนาะ
งช้ามันก็จะ
ครับตอนที่ผมว่าแต่ก่อนแล้ว
ฟางมันก็จะช้าเข้ามา
เขาว่าคอมันไวไป
ตู้อัดมันก็จะกวักไป
ครับ
ได้พอดีนะครับ ผมกวักฟางเข้าไปมันเข้าตู้อัด
ต้องลด รอบคอเนาะ
ครับ
กวักไป
ถ้า
ลดรอบ
เข้าตู้อัด
คอยิ่งแต่
คอให้ช้ากว่านี้หน่อย
ครับยิ่งแต่ยัดช้ามันก็ยิ่งแต่ไปเลยทางนี้ไปเลยไป
อืม
ตัวนี้นี่เข้าไว
ครับเข้า
แต่ตู้โกยเข้าไม่ทัน มันก็บ้วนกลับคืนมันก็มัน อัดอยู่ตรงนี้เลย อ่ะสาเหตุก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครั้งแรก คลิปใบก็มีครับ
อาศัยเขาอาศัยเขา
อาศัยเขาอาศัยเขา
ตอนนี้มันทันอย่างนี้เลยมันไม่
อืม
เราไม่ทำลิ้นไง
อ๋อ
ครับเราไม่ทำลิ้นถ้าทำลิ้นมันติดเลย
มันมี ถ้าระบบส่งมันไม่ได้ใช่ไหมสยัน
ครับ
ส่งเข้าไปอีกไม่ได้นะ เพราะมันปกติ
ระบบส่งก็
ระบบเดิมเขาเนี่ยคอมันจะอยู่ตรงไหน
อยู่ใต้เลย
อยู่ใต้เลยใช่ไหม
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้
นั่นแหละ ระบบเดิมเขามันต้องอยู่ลึกหน่อยครับเพราะมัน
อันนี้มันยัดไม่ถึงหรอ
ลักษณะเหมือนจะไม่ถึงกัน ที่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับรอบนะสยัน
ไม่เกี่ยวรอบเลยพี่มันยัดไว้พี่ มันยัดไปแล้วตัวเขี่ยมันเขี่ยไม่ทันไง
อืม
ถ้าเป็นอย่างของประคองเป็นเกลียวเนาะมันเกลียวไง
อืม
ถ้าไงมันก็จะไปตันที่นู่น
ครับ
อืม
ครับ รอบร้อยชาหน่อย
ก็ได้รู้ถึง ปัญหาที่ต้องแก้ไขครับประมาณนี้แหละ
ทำระบบ ปลั๊กเข้าวันไวไวๆหน่อย
อืม
<laughs>
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไววุบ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 
ก็เดี๋ยวสายันก็จะ
ครับตัวนั้นมันช้า
ปรับปรุงแก้ไขนะครับ
โอเควันแรกยังเป็นต้องจอดเลยครับ เพราะแล้วเลย
นี่นะคะตัวที่ว่าต้องเอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวพรุ่งนี้
ผ่านพรุ่งนี้
จะเอาไปเปลี่ยนนะ
ไม่เป็นปัญหานะครับ
มาเลย
ทุกอย่างปรับตั้งปรับจูนแก้ไขได้หมดครับระบบ เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่ระบบมาตรฐานเป็นระบบฝีมือระบบ
คำนวณ
อายุ
คำนวณระบบ ใช้หลักอะไรนะ
ค่ะสำหรับ
กลศาสตร์
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
คนละประสาท
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้คณิตศาสตร์แล้วนะ
เท่าไหร่แล้ว